คลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการ เอาจังหวะลงแฟลชไดรฟ์ทั้งหมดนะครับ กดไปที่เมนู ในการคัดลอกในการ Copy อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องไปที่เมนูนะครับ เลื่อนตรงนี้นะครับ ไปที่ media ครับ เพราะ media หมายความว่ามันจะติดต่อกันระหว่างแฟลชไดรฟ์กับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราจะ save นะครับ save all ก็คือมันจะ บันทึกทั้งหมดในเครื่อง นะครับ delete เราก็จะกด delete เป็นบางอย่างได้ delete all ก็คือลบเครื่องทั้งหมด format ก็จะเป็นการ format floppy drive load all ก็คือโหลด ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ลงมาในเครื่องทั้งหมด อันนี้ผมจะ save นะครับ ผมจะ save เลือก save ถ้า save all ก็คือ save ทั้งหมดในเครื่อง อันนี้ผมจะเลือก save เป็นบางอย่าง กดไปที่ save ครับ ผมจะ save เฉพาะจังหวะนะครับ rhythm นะครับ save จังหวะ จะ save ลงที่ไหนนะครับ ฝั่ง user area นี่ก็คือ ในเครื่อง ตรงนี้ USB นะครับ เป็น USB นะครับ เราสามารถที่จะ เพิ่ม จังหวะ เอาเพิ่มโฟลเดอร์นะครับ create folder นะครับ ผมจะ create folder นะครับผม create folder ผมจะตั้งชื่อว่า style ครับอันนี้ตัวนี้นะครับ NCY ผมเมื่อกี้มือไว้แต่มันก็เลยไปเอาสมมติผมจะเอาลงในนี้นะครับ เราก็ผมจะโหลดตัวนี้กดปุ๊บ นะครับ มันจะตั้งชื่อแบบนี้นะครับ bolero.ac 7กด enter มันก็จะเซฟไปที่ แฟลชไดรฟ์นะครับ เลือกเซฟทีละจังหวะมาแล้ว เอาตัวอื่นอีกนะครับ ก็กดตัวนี้แล้วก็กด enter จะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับผม นะครับ กดไปอีกนะครับ enter นี่คือการโหลดทีละจังหวะ เลือกทีละจังหวะ ทีนี้เวลาโหลดลงเครื่องเราก็สามารถโหลดลงทีละจังหวะได้นะครับ อันนี้คือการเซฟลงแฟลชไดรฟ์ ต่อไปจะเป็นการ โหลดจากแฟลชไดรฟ์ลงเครื่องนะครับ อันดับก็คือไปที่เมนูนะครับ ไปที่เมนูแล้วก็ไปที่ media นะครับผมกดเลื่อนตรงนี้ครับ ไปที่ media ต่อไปเราจะต้องเลือกคำว่าโหลด โหลดมันจะมีคำว่า rhythm นะครับ ตรงนี้ก็คือ USB นะมันจะโหลดจากซ้ายไปขวานะครับ ผมจะเอาตัวนี้ จาก USB นะครับ USB ตัวนี้ โหลดไปที่ user area ก็คือโหลดไปที่เครื่อง เราก็หาตำแหน่งว่าจะโหลดลงที่ไหนนะครับ โหลดลงไปทับไฟล์เก่าก็ได้ครับ หรือจะลงที่ no data คือไม่มีอะไรเลยนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็กด execute 366 นะครับ ดูนะครับ 366 กด execute เข้าไป กด yes เรียบร้อยแล้วไปได้นะครับ ลองเอาไปดูนะครับผม เมื่อกี้มันอยู่ที่366นะครับ366เอาอันนี้366นะครับ กดไปดู366ที่ผมโหลดลงไป366คือตัวนี้ที่โหลดเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราต้องการลบนะครับ เราต้องการลบตัวนี้นะครับ เราก็ไปที่เมนูนะครับ ไปที่ Rhythm นะครับ Edit Clear เมื่อกี้366ใช่ไหมเอาไปที่366ลบออกที่เราลงเมื่อกี้เราลบออก กดแล้วก็ลบ มันก็จะลบ366ก็จะเป็น no data นะครับ นี่คือการโหลดจังหวะนะครับ นี่คือการโหลดจังหวะ ลงแฟลชไดรฟ์แล้วก็เอาจังหวะจากแฟลชไดรฟ์ลงมาที่เครื่องนะครับ